จับขั้วใหม่เปลี่ยนทางเดินของมนุษย์ใหม่หมดลองไปดูตัวอย่างอีกทีนะครับเขาเปรียบเทียบอย่างนี้นะครับสภาพสมองของคนกับิวรอนในสมองของคนเนี่ยนะครับเวลาคิดบวกขั้วแต่และขั้วบวกมันจับกันมีเป้าก็คือเราจะไปถึงเป้าหมายให้สำเร็จเมื่อมันจับกันเนี่ย เขาเปรียบเทียบภาพเหมือนกับตอนแรกแรก,แรกคิดบวกเนี่ยมันอาจจะยากนะครับจะมีอีกภาพหนึ่งเป็นเป็นตัวอย่างภาพยนต์ลองไปดูนะครับตอนแรกๆกเนี่ยดูเหมือนยากเนี่ยคุณผู้ชมดูนะฮะนี่คือการสาธิตเวลานิวรอนมันเชื่อมขาเข้าหากันฝั่งหนึ่งเป็นนิวรอนบวกเชื่อมไปยังขาบวกเหมือนกันแรกแรกเนี่ยมันเส้นเดียวพอคิดบวกซ้ําๆมันจะมาหลายเส้นเห็นไหมฮะทางเดินที่เคยเดินยากเริ่มเริ่มง่ายขึ้น เห็นไหมฮะมันเริ่มพาดวางทางเดินเริ่มใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นไปง่ายขึ้นเมื่อไปง่ายขึ้นเรียนรู้เยอะขึ้นสมองมีแต่เรื่องบวกท้ายที่สุดแล้วมนุษย์คนนี้จะประสบความสําเร็จนักกีฬาเทนนิสชื่อดังของสหรัฐเอ็นหัวเข่าขาดอยู่ในสภาพที่หมอบอกเกินจะกลับมาเล่นกีฬาได้หลังผ่าตัดเสร็จใช้กระบวนการเรียนรู้คือ NLP ไปปรับนิวรอนสมองใหม่ กลับมาเป็นแชมป์คว้าเหรียญไปหลายรายการนักธุรกิจหลายคนล้มเมื่อตอนดอทคอมฟองสบู่แตกเข้ากระบวนการ NLP โปรแกรมกลับมาล่ำรวยอีกรอบหนึ่งนี่คือความลับของมนุษย์ที่คนทั่วไปไม่ทราบนะครับฉะนั้นเขาก็บอกให้ทดลองดูครับนักวิทยาศาสตร์บอกว่าให้กลับไปบ้านแล้วลองคิดบวกวันหนึ่งสาครั้งเช้ากลางวันแล้วก็เย็น คิดบวกซ้ำๆแบบนี้ต่อเนื่องเจ็ดวันเพียงแค่เจ็ดวันเวลาเจอเรื่องรบให้ตัดทิ้งรับรู้ว่าไม่เอาคิดแต่เรื่องบวกเจ็ดวันเนี่ยครับเขาใช้คอมพิวเตอร์สไลด์แล้วใช้เทคโนโลยีเข้าไปดูอนูขนาดเล็กในสมองเขาพบว่าทางเดินของแอคซอนคือขาของมันเนี่ยนะครับใหญ่ขึ้นนะเหมือนกับเปลี่ยนทางน้ำใหม่จากเส้นทางน้ำเดิมที่เดินแต่ลบลบ เคลียดเศร้าเป็นทางน้ําใหม่มันใหญ่ขึ้นหนาขึ้นและแข็งแรงขึ้นเนี่ยคุณผู้ชมดูครับนี่คือเหตุผลว่าทําไมคนที่ประสบความสําเร็จถึงประสบความสําเร็จต่อเนื่องล้มเหลวแล้วลุกขึ้นมาแล้วก็ประสบความสําเร็จได้แต่ทําไมคนที่ล้มเหลวก็ล้มเหลวอยู่นั่นเป็นนักกีฬาแพ้ก็แพ้อยู่นั่นเป็นกเกษตรกรปลูกพืชก็จนอยู่นั่น เพราะในสมองของเรามันสร้างไอตัวนี้ขึ้นมาฉะนั้นวิธีการก็คืออย่างที่บอกคือเปลี่ยนลองไปทําดูครับคุณผู้ชมครับเขาบอกหนึ่งสัปดาห์จะเห็นความเปลี่ยนแปลงจะเห็นว่าความคิดลบๆความเศร้าความเครียดเดิมๆเนี่ยมันหายไปมีเรื่องที่มีความชื่นชมยินดีมีเรื่องที่เป็นความสุขความดีใจความหวังเนี่ยมันเข้ามาแทนที่ทําแบบนี้ต่อนเนื่องเป็นอาทิตย์หลายอาทิตย์เป็นเดือนเป็นปีจะมีกลุ่มคนที่เขาเรียกว่าทุกข์ไม่เป็นไม่รู้จักทุกข์ เจอความทุกข์และตักได้ทิ้งได้เลิกได้แล้วคิดแต่เรื่องความสุขเขาบอกเมื่อเวลาคิดถึงความสุขมองด้านบวกครับผู้เชี่ยวชาญด้านพฤติกรรมศาสตร์มนุษย์รวมทั้งผู้เชี่ยวชาญด้านสมองและระบบประสาทอธิบายกึ่งวิทยาศาสตร์กึ่งความเชื่อครับบอกว่าทันทีที่คิดด้านบวกคุณส่งสัญ,ญญาณด้านบวกออกไปยังจักรวาล ก็แปลว่าคุณกําลังดึงสิ่งบวกๆเข้ามาในชีวิตจะมีเรื่องดีๆวิ่งเข้ามาในชีวิตถ้าคุณคิดด้านลบค้าขายเราเจงแน่ยังไม่ทันค้าก็เจงแล้วครับแต่ถ้าคิดด้านบวกสําเร็จมาครึ่งหนึ่งสิ่งบวกๆจะเข้ามาของที่เคยขายไม่ได้ก็จะขายได้มากขึ้นดีขึ้นเรียนไม่เคยเก่งก็จะเก่งขึ้นเพราะเรามั่นใจเรามีเป้าหมายเนี่ยครับนี่คือความสําคัญของความลับของสมองมนุษย์คนประสบความสําเร็จหรือไม่ อยู่ที่ตรงนี้ครับเขาบอกลองฝึกดูเพราะคนอเมริกันหลายคนทำแล้วประสบความสาเร็จมาถึงได้ขึ้นบนอินเทอร์เน็ตเผยแพร่ <ๆ S 1> ไปต่างประเทศแล้วก็มาเล่าให้เราฟังนะครับขอบพระคุณทุกท่านติดตามชมนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ